สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2568 สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ 13 มีนาคม 2568 เปิดตลาดปรับขึ้น 200 บาท ในครั้งที่ 1 และปรับขึ้น 50 บาท ในครั้งที่ 2 3 โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 47,800 ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา 10:22 น.ราคาทองคำวันที่ 13 มีนาคม 2568 ทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ 46,900 บาท ขายออกบาทละ 47,000 บาท ราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 46,056 บาท 8 สตางค์ ขายออกบาทละ 47,800 บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ